มันเป็นสถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลก ก็นะ อย่างน้อยเมื่อพูดถึงอุณหภูมิของอากาศนะ ในวันที่ 10 กรกฎาคมปี 1913 อุณหภูมิที่นี่สูงจนน่าตกใจ และทำลายสถิติไปที่ 56.7 องศาเซลเซียส ไม่น่าแปลกใจที่ผู้คนเรียกมันว่าหุบเขามรณะ นอกจากนี้ยังเป็นจุดต่ำสุดในอเมริกาเหนือทั้งหมด ซึ่งอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล 86 เมตร เมื่อคุณมาที่นี่เป็นครั้งแรก คุณอาจจะถูกหลอกให้คิดว่าจู่ๆคุณก็ถูกน้ำแข็งรายล้อม แต่สิ่งที่คุณเห็นใช่น้ำที่ถูกแช่แข็งจริง ๆ หรือเปล่า อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกหลอกเลย เพราะจริง ๆ แล้วมันคือเกลือ เมื่อน้ำฝนรวมตัวกับแร่ธาตุ ชั้นนอกของหินที่อยู่รอบบริเวณก็จะละลายไป เมื่อน้ำระเหยก็จะเหลือแต่เกลือ หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้เรื่องน้ำ ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เนื่องจากหุบเขามรณะมีปริมาณน้ำฝนน้อยมาก มันหายากมาก ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้ว พื้นที่นี้มีฝนน้อยกว่า 5 เซนติเมตรในแต่ละปี นี่ทำให้หุบเขามรณะเป็นสถานที่ที่แห้งแล้งที่สุด ไม่เพียงแค่ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงอเมริกาเหนือทั้งหมดด้วย ในปี 1929 และ 1953 สถานที่แห่งนี้ไม่มีฝนตกแม้แต่หยดเดียวตลอดทั้งปี ภูมิทัศน์ที่ดูเหนือจริงนี้จะโดดเด่นยิ่งขึ้นเมื่อคุณเห็นเนินทราย แน่นอนว่าพวกมันเป็นเพียงส่วนเล็กๆของหุบเขามรณะ แต่ก็ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าจดจำที่สุด โดยบางเนินมีความสูงมากกว่า 207 เมตร หากคุณเคยเดินขึ้นไปบนเนินทราย คุณอาจจะโชคดีพอที่จะได้สัมผัสกับสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดในทะเลทราย นั่นคือทรายร้องเพลง แต่ทำไมมันถึงเกิดขึ้นล่ะ มันเป็นทรายที่ส่งเสียงดังจริง ๆ หรือเป็นเพราะอย่างอื่นกันแน่ คำตอบสั้นๆ คือ เรายังไม่เข้าใจปรากฏการณ์นี้อย่างถ่องแท้ คำอธิบายหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่า ทรายที่ไหลลงมาจากเนินทรายทำให้เกิดเสียงนี้ เนื่องจากการเสียดสีกันระหว่างเมล็ดพืช เวลาที่คุณได้ยิน เสียงมันจะเหมือนเครื่องบินที่บินอยู่ไกลๆ นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งบนโลกที่ทรายส่งเสียงดังจนคุณได้ยินจริง ๆ ส่วนสถานที่อื่นๆ ได้แก่ ทะเลทรายนามิฟในแอฟริกา หรือบาร์กิ้งแซนที่ฮาวาย หากคุณคิดว่าไม่มีอะไรที่ทำให้คนแปลกใจในสถานที่ที่ดูเหมือนฝันนี้อีกแล้ว ฟังผมนะ ก้อนหินที่นี่ดูเหมือนจะเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้เลยล่ะ อาจเป็นเพราะสัตว์ชนเข้ากับพวกมันหรือเปล่า ผมหมายถึงหุบเขานี้เป็นที่ของนกโรดรันเนอร์ที่มีชื่อเสียง นกตัวน้อยนี้ซึ่งสูงน้อยกว่า 0.6 เมตร และหนัก 0.5 กิโลกรัม เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตไม่กี่ตัวที่อาศัยอยู่ที่นี่ มันปรับอุณหภูมิร่างกายให้อยู่รอดจากความร้อนจัดในตอนกลางวัน แต่โรดรันเนอร์อาจจะไม่ใช่ต้นเหตุ เพราะมันยังตัวใหญ่ไม่พอที่จะทำให้เกิดผลกระทบดังกล่าว นอกจากนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรมาผลักหินเหล่านี้ เพราะร่องรอยที่ทิ้งไว้เบื้องหลังนั้นแปลกและเด่นชัดเกินไป ในกรณีนี้เป็นเพราะลมหรอคำอธิบายนี้ดูเหมือนจะไม่เหมาะสมเช่นกัน เนื่องจากหินเหล่านั้นบางส่วนมีขนาดใหญ่มากจนเป็นไปไม่ได้ที่จะถูกพัดปลิวผมหมายถึงพวกมันมีน้ำหนักได้ถึง318กิโลกรัมและยังคงเดินทางได้ไกลกว่า457เมตรในกรณีนั้นอาจจะมีบางอย่างในองค์ประกอบของหินเหล่านี้ที่ช่วยเคลื่อนที่ได้ทุกเมื่อที่ต้องการ หินเหล่านี้ทำมาจากวัสดุพิเศษบางอย่างหรือเปล่านักวิทยาศาสตร์รู้สึกผิดหวังพอๆกับที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้เมื่อพวกเขาค้นคว้าทฤษฎีนี้แล้วรู้ว่าไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับองค์ประกอบของหินเหล่านี้เลยพวกมันเป็นเพียงหินธรรมดาซึ่งส่วนใหญ่ประกอบด้วยโดโลไมต์และแกรนิตก่อนหน้านี้พวกมันเคยเป็นส่วนหนึ่งของหน้าผาและโขดหินในท้องถิ่นซึ่งได้ตกลงมา อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวของหินนั้นเป็นที่สนใจของนักวิจัย นับตั้งแต่การค้นพบของพวกเขาเมื่อต้นทศวรรษที่ 1900 ที่น่าสงสัยยิ่งกว่านั้นก็คือวิถีของมันดูเหมือนจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับรูปร่างของหินในขณะที่หินที่มีพื้นผิวขรุขระทำให้เกิดรอยทางตรงก้อนหินที่พื้นเรียบดูเหมือนจะร่อนเร่ไปมานักวิจัยได้พยายามค้นหาการเคลื่อนไหวของหินหลายแบบและวิธีที่พวกมันสร้างเส้นทางเหล่านั้นด้วยวิธีต่างๆมากมาย ตัวอย่างเช่นสังเกตสถานที่ด้วยความช่วยเหลือของกล้องวิดีโอพวกเขายังสร้างสถานีตรวจวัดสภาพอากาศโดยเฉพาะตรงบริเวณที่ต้องการและถึงกับวางอุปกรณ์ติดตาม GPS ไว้บนก้อนหินเหล่านี้ด้วย แต่ก็มีอีกคำถามหนึ่งด้วยทำไมก้อนหินเหล่านี้ถึงเคลื่อนที่ไปด้วยกันไม่ว่ารูปร่างและขนาดจะเป็นอย่างไรพวกมันบางส่วนได้ทิ้งรอยเป็นทางขนานกันดูเหมือนว่าพวกมันกำลังขยับไปในทิศทางเดียวกันโดยจะเลี้ยวและโค้งเหมือนกันขณะเคลื่อนที่เจ้าหินพวกนี้ไม่ได้แค่บังเอิญไปงานปาร์ตี้เดียวกันใช่ไหม ในปี 2014 นักวิทยาศาสตร์สามารถจับภาพการเคลื่อนไหวของหินบนเทปได้ก่อนหน้านั้นยังไม่มีใครเคยเห็นหินเหล่านี้เคลื่อนไหวเลยผู้คนต่างรู้สึกทึ่งกับความลึกลับของร่องรอยที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังด้วยความช่วยเหลือของการถ่ายภาพแบบ Time Lapse ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วหมายถึงการถ่ายภาพในเฟรมเดียวกันเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเล่นย้อนกลับเหมือนในภาพยนตร์ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบสิ่งที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนที่ของหินเหล่านั้น แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสัตว์หรือลมไหม หรือเป็นพลังงานลึกลับอื่นๆที่ผลักก้อนหินข้ามภูมิประเทศที่ว่างเปล่า คำตอบนั้นไม่ง่ายอย่างที่คิดทั้งหมดนี้เกิดจากการรวมกันของปริมาณน้ำฝนการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างรวดเร็วและลมเล็กน้อยพูดง่ายๆก็คือเมื่อฝนตกในหุบเขาบางครั้งสถานที่นั้นอาจจะกลายเป็นน้ำแข็งได้และหุบเขาทั้งหมดก็เริ่มดูเหมือนลานสเก็ตน้ำแข็งขนาดยักษ์หินบางส่วนนั้นติดอยู่ในน้ำแข็งเช่นกันเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นและน้ำแข็งเริ่มละลายส่วนต่างๆของแผ่นหินน้ำแข็งก็จะเริ่มเคลื่อนตัวช้าๆโดยลากหินตามไปด้วยทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของหินและร่องรอยที่พวกมันทิ้งไว้เบื้องหลัง เนื่องจากโลกใต้โขดหินกลายเป็นโคลนจากฝนตก หินจึงเคลื่อนตัวไปพร้อมกับแผ่นน้ำแข็งได้ง่ายขึ้น เมื่อน้ำแข็งละลาย น้ำก็จะระเหย โดยไม่ได้ทิ้งเบาะแสไว้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ร่องรอยที่หินทิ้งไว้จะแข็งตัวท่ามกลางความร้อนของดวงอาทิตย์ทำให้ดูเหมือนก้อนหินเคลื่อนตัวไปเอง สิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ไขความลึกลับนี้ได้ยากคือ แผ่นน้ำแข็งที่ช่วยให้หินเหล่านี้เคลื่อนที่นั้นบางมาก มันต้องมีขนาดใหญ่พอในแง่ของพื้นผิวโดยรวม แต่บางพอที่จะระเหยได้อย่างรวดเร็วโดยไม่เหลือร่องรอยว่าอยู่ที่นั่นจริงๆ อย่างไรก็ตาม แม้จะมีชื่อว่าทะเลทราย แต่ก็มีสัตว์มากมายที่ร่อนเร่อยู่บริเวณรอบๆนี้ แม้แต่ปลาก็ด้วย ใช่แล้ว ปลาในทะเลทรายไงล่ะก็นะ มันเป็นอะไรที่น่าประหลาดใจที่มีปลา6สายพันธุ์สามารถอยู่รอดได้ แม้จะเป็นน้ำเค็มและสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย ปลาชนิดหนึ่งที่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้เร็วคือปลาเดวิลโฮม มีเพียงมันที่อาศัยอยู่ที่นั่นเท่านั้น ในน้ำที่มีอุณหภูมิสูงถึง 34 องศาเซลเซียส เนื่องจากอุณหภูมิและความเข้มข้นของออกซิเจนทำให้ปลาชนิดอื่นไม่สามารถอยู่ได้ แต่ก็ไม่ใช่แค่ปลาเท่านั้น มีสัตว์ป่าหลากหลายชนิดในทะเลทราย มันเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมากกว่า 50 สายพันธุ์ และแม้กระทั่งสัตว์เลื้อยคลานหลายชนิด คุณจะพบกับสัตว์ต่างๆ เช่น โคโยตี้ คิดฟ็อก บ๊อบแคท และสิงโตภูเขา ในบรรดาสายพันธุ์ที่เล็กกว่านั้น คุณจะได้เห็นกระต่าย กระรอก ค้างคาว เต่า และหนู สัตว์บางตัวที่อาศัยอยู่ที่นี่จำเป็นจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวย และต้องหาวิธีแก้ไขที่สร้างสรรค์ เช่น กระต่ายแจ็คที่ใช้หูขนาดใหญ่เพื่อช่วยให้รู้สึกเย็นในช่วงฤดูร้อนที่ร้อนจัด หนูจิงโจ้ยังมีทริคที่ไม่เหมือนใคร พวกมันสามารถอยู่รอดได้โดยไม่ต้องมีน้ำเลย ทำยังไงน่ะหรอ พวกมันจะได้รับน้ำที่จำเป็นทั้งหมดจากอาหารที่กิน สิ่งมีชีวิตอื่นๆ เช่น เต่า ใช้โหมดจำศีล โดยในแต่ละปี พวกมันจะพักเพื่อปกป้องตนเองจากสภาวะอันโหดร้ายของทะเลทรายนานถึง 9 เดือน
แรงโน้มถ่วง แกช่างใจร้ายเหลือเกิน นั่นคือสิ่งที่ผมคิดเมื่อผมสะดุดก้อนหินจนล้มหน้าคว่ำแต่แน่นอนว่าผมไม่ใช่คนซุ่มซ่าม คุณก็รู้ เอาเถอะแรงโน้มถ่วงนั้นคงที่ ใช่ไหม เป็นสิ่งที่ไม่สั่นคลอนและเราก็พึ่งพาได้เสมอ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานี้ ไม่เหมือนกับคุณก็รู้ความรักน่ะ ขอโทษทีที่รู้สึกโรแมนติกขึ้นมาน่ะ แต่ถ้าผมบอกคุณว่ามันไม่ได้ตรงไปตรงมาและชัดเจนอย่างที่คุณคิดล่ะ มีสถานที่ต่างๆบนโลกของเราที่แรงโน้มถ่วงทำตัวแปลกประหลาด และนั่นเป็นเหตุผลที่คุณคลิกวิดีโอนี้ เราไปดูกันดีกว่า Magnetic Hill ในเมืองเล ประเทศอินเดีย มีถนนสายหนึ่งในอินเดียที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก มันดูไม่แตกต่างจากภูมิทัศน์โดยรอบ และคุณอาจมองผ่านมันง่ายๆ โดยไม่สังเกต ถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งผิดปกติ และน่าขนลุกเล็กน้อย ถ้าคุณหยุดรถของคุณบน Magnetic Hill ขณะขึ้นเนินและจอดไว้เฉยๆ มันจะเริ่มไหลขึ้น ในที่สุดก็ถึงความเร็วถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว่ากันว่ามีแรงแม่เหล็กที่นี่ ซึ่งดึงรถขึ้นไปบนเนินเขา และเป็นที่มาของชื่อ ยิ่งไปกว่านั้น แม้แต่เครื่องบินก็ต้องบินสูงเหนือที่นี่อีกด้วย แม้คนที่ไม่เชื่อจะให้คำอธิบายอื่นว่า เป็นเพราะผืนดินสร้างภาพลวงตาว่าคุณเคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบน แต่ที่จริงคุณเคลื่อนที่ลงจากเนินเขาต่างหาก ไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไง ผมก็อยากจะเห็นมันด้วยตาตัวเอง คุณล่ะ บอกผมในคอมเมนต์หน่อย ป่าสนโค้งงอในประเทศโปแลนด์ ใกล้กับหมู่บ้านนอร์แวร์ชานวอ มีป่าลึกซึ่งคุณจะพบต้นสนที่ดูแปลกตา มันถูกปลูกในทศวรรษที่ 1930 มีต้นไม้ 400 ต้นที่บิดไปทางเหนือจนเกือบถึงโคนราก แล้วเติบโตเป็นครึ่งวงกลม แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะเสนอทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับการเติบโตที่แปลกประหลาดของต้นไม้พวกนี้ แต่ก็ไม่มีใครบอกได้ชัดเจนว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น บางคนบอกว่ามีคนทำให้พวกมันเป็นแบบนั้น ในขณะที่คนอื่นๆเชื่อว่าเป็นความผิดปกติของแรงโน้มถ่วงที่ผลักต้นไม้ลงมา ปัญหาของเวอร์ชันนี้คือมันต้องเกิดขึ้นมาหลายปี แล้วส่งผลต่อต้นไม้เท่านั้น ยังไม่มีคำอธิบายที่แน่นอนอยู่ดี ใครจะรู้ล่ะ น้ำตกในหมู่เกาะแฟโร เคยเห็นน้ำตกที่เคลื่อนตัวขึ้นข้างบนไหม คุณหาดูได้ในหมู่เกาะแฟโร ครึ่งทางจากไอซ์แลนด์ไปยังสกอตแลนด์ แต่ถ้าคุณคาดหวังให้ผมเล่าเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ เกี่ยวกับพลังลึกลับที่ดันน้ำขึ้นแล้วก็ ขอโทษนะ ที่นี่ไม่มีเรื่องแบบนั้นหรอก แต่ความจริงก็น่าทึ่งอยู่ดี ลมในนี้แรงมากจนยกน้ำขึ้น แล้วก็เหวี่ยงกลับ ผมเดาว่ามันเป็นลมแบบนี้ที่ทำให้แมรี่ป๊อปปิ้นเดินทางด้วยร่มของเธอได้ ฟังดูเข้าท่าดีนะ อันที่จริงน้ำตกแห่งนี้ก็ไม่ได้มีลักษณะเฉพาะอะไร มีสถานที่อีกหลายแห่งบนโลกที่มีลมสร้างภาพลวงตาของแรงโน้มถ่วงที่ผิดปกติ ตัวอย่างเช่น มีแม่น้ำคินเดอร์ในอังกฤษ ซึ่งมีน้ำตกโดนลมพัดตลอดเวลา มันแรงมากจนน้ำครึ่งหนึ่งของน้ำตกดูเหมือนจะลอยขึ้น โดยที่ไม่แตะกับด้านล่างของน้ำตกเลย เขื่อนฮูเวอร์ในรัฐเนวาดา สหรัฐอเมริกา ถ้าคุณเคยขึ้นไปบนยอดเขื่อน ซึ่งสูงประมาณ 221 เมตร คุณก็ลองเล่นทริคสนุกๆได้ เอาน้ำไปขวดหนึ่งแล้วเทลงบนขอบ คุณจะเห็นน้ำไหลขึ้นแทนที่จะไหลลง อีกครั้งนะ นี่ไม่ใช่เวทมนต์หรือปรากฏการณ์ผิดธรรมชาติ ลมบนนั้นแรงเกินกว่าที่น้ำจะตกลงมา เช่นเดียวกับน้ำตกบนหมู่เกาะแฟโร แต่ที่นี่ดูน่าประทับใจมากกว่า เพราะคุณทำเองได้เลย ถนนโทกแกบิ เกาหลีใต้ อีกหนึ่งความผิดปกติจากแรงโน้มถ่วงบนถนน ชาวบ้านพบว่าถ้าคุณวางกระป๋องเปล่า หรือขวดหนึ่งขวดบนพื้น กระป๋องจะเริ่มกลิ้งขึ้นเนินทันที แต่ไม่เหมือนกับสถานที่อื่นๆในโลก ถนนโทแกบิไม่เพียงแต่สร้างภาพลวงตาเท่านั้น เมื่อคุณเดินลงทางลาดชัน คุณจะไม่รู้สึกเหมือนกำลังเดินขึ้น ทุกอย่างค่อนข้างปกติ แต่เมื่อคุณวางวัตถุที่หมุนได้ มันจะหมุนไปในทิศทางตรงกันข้ามมากกว่าที่ควร เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเข้าใจเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว และติดป้ายบอกนักท่องเที่ยวที่อยากรู้อยากเห็นถึงทางไปถนนลึกลับแห่งนี้ พระธาตุอินแขวนพม่า ถ้าคุณไปพม่า ซึ่งปัจจุบันเรียกอีกชื่อว่าเมียนมา อย่าลืมเยี่ยมชมสถานที่ที่มีชื่อเสียงแห่งนี้ล่ะ ก้อนหินที่ปกคลุมไปด้วยแผ่นทองคำเปลว ตั้งอยู่บนขอบหน้าผา และมีเจดีย์ขนาดเล็กตั้งอยู่ด้านบน สิ่งที่น่าประทับใจเกี่ยวกับหินนี้คือ มันแค่แตะอยู่กับหน้าผาเพื่อรองรับเท่านั้น อันที่จริงดูเหมือนว่าก้อนหินอาจตกลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่มันก็ตั้งอยู่นิ่งๆแบบนั้นมาหลายพันปีแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเจดีย์ที่สร้างขึ้นบนนั้นไม่ได้เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ด้วย มันจึงเป็นภาพที่ไม่ธรรมดาที่จะได้เห็น ก้อนหินดูเหมือนจะพูดว่าแรงโน้มถ่วงเหรอ ฉันไม่สนใจเรื่องนั้นหรอก ตามตำนานเล่าว่าสิ่งที่ทำให้ก้อนหินอยู่กับที่ คือเส้นผมของพระพุทธเจ้าเพียงเส้นเดียว ผมไม่รู้เรื่องนั้นหรอก แต่คุณไปดูหินด้วยตัวคุณเองได้ และจะเห็นว่ามันไม่ได้ถูกยึดอยู่กับหน้าผาเลย อีกทั้งยังไม่ขยับเขยื้อนมาเป็นเวลา 2,500 ปีแล้ว ต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ว่าไหม หินแห่งดิวัสโก อาร์เจนตินา ถ้าจะมีอะไรที่พูดว่าฉันท้าทายแรงโน้มถ่วงออกมาดังๆ นั่นก็คือหินแห่งดิวัสโก หินก้อนใหญ่หนัก 300 ตันนี้ตั้งตระหง่านอยู่บนขอบหน้าผา และเอนจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเมื่อลมพัด ผู้คนถึงกับตรวจสอบโดยวางขวดแก้วไว้ใต้ขอบด้านใดด้านหนึ่ง พวกมันแตกเมื่อหินเคลื่อนไหว น่าเสียดายที่วันนี้คุณไม่มีโอกาสเห็นความอัศจรรย์ของธรรมชาตินี้แล้ว เพราะเมื่อ 100 กว่าปีก่อน ในปี 1912 ก้อนหินตกลงมาจากหน้าผา ซึ่งมันตั้งอยู่มาหลายร้อยปีแล้ว ผู้คนในเมืองทันดิวที่อยู่ใกล้เคียงเสียใจกับเหตุการณ์นี้มาก จนกระทั่ง 95 ปีต่อมา ในปี 2007 พวกเขาตัดสินใจฟื้นฟูหินก้อนนี้ แต่ก็ไม่ได้ประกอบกลับขึ้นมาจากหินก้อนเล็กก้อนน้อยหรอก พวกเขาทำแบบจำลองพลาสติกของหิน และวางไว้ที่จุดเดิมและในตำแหน่งเดียวกัน แต่กระทั่งทุกวันนี้ ถ้าคุณมาที่เมืองทันดิว คุณก็จะได้เห็นก้อนหินทรงตัวที่มีชื่อเสียง แน่นอนว่าตอนนี้เป็นแค่สัญลักษณ์ เพราะมันไม่ได้โยกแล้ว และหนักแค่ 9 ตัน แต่ก็ยังโดดเด่นอยู่ดี เดวิลทาวเวอร์ในไวโอมิงสหรัฐอเมริกา จำสถานที่นี้จากหนังเรื่องมนุษย์ต่างโลกได้ไหม ถ้าไม่ก็ควรไปดูนะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ สถานที่แห่งนี้ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้เห็นเวทมนต์ และไม่ได้สร้างแรงโน้มถ่วงที่ผิดปกติต่อหน้าต่อตาคุณ ฟังดูน่าเบื่อเมื่อเทียบกับสถานที่อื่นๆ ในรายการของผมใช่ไหม แต่คุณสมบัติที่น่าเหลือเชื่ออย่างแท้จริงของเดวิลทาวเวอร์คือนักวิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงตั้งแต่แรก คุณเห็นไหมว่ามันเป็นหินสูง 265 เมตร ที่สูงชันจนเป็นแนวตั้ง แต่นั่นไม่ใช่เรื่องหลัก หินก้อนนี้เพิ่งผุดขึ้นมาท่ามกลางที่ราบในไวโอมิง โดยที่ไม่มีอะไรเหมือนมันในระยะหลายกิโลเมตร จู่ๆภูมิประเทศราบเรียบแบบนี้ก็ให้กำเนิดสิ่งที่สูงมากขนาดนี้ได้ยังไง ทฤษฎีมีอยู่มากมาย แต่ยังไม่มีคำตอบ ทฤษฎีของผมน่ะเหรอ บางทีที่นี่อาจจะเป็นสะดือจุ่นขนาดยักษ์ของโลกก็ได้ เอาล่ะ คุณหาทฤษฎีที่ดีกว่านี้สิ ออริกอนวอร์เท็กซ์สหรัฐอเมริกา บ้านแห่งความลึกลับในโกฮิลรัฐออริกอน สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้มาเยือนด้วยเอฟเฟกต์ท้าทายแรงโน้มถ่วง คุณยืนตรงที่นี่ไม่ได้ แต่จะต้องเอนตัวไปด้านข้างเสมอ และต้องจับบางอย่างไว้รักษาสมดุล ลูกบอลกลิ้งขึ้น และยังมีไม้กวาดที่อยู่นิ่งได้ในทุกที่ที่คุณวางมัน ไม่เหมือนกับอย่างอื่นในเพิง ชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกันในท้องถิ่นเรียกที่นี่ว่าพื้นที่ต้องห้าม ก่อนจะมีการสร้างบ้านที่นั่นเสียอีก และพวกเขาพยายามไม่เข้าใกล้ ถึงอย่างนั้นเจ้าของเพิงตัดสินใจที่จะเปลี่ยนมันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและพวกเขาก็ทำสำเร็จ พวกเขาสร้างบรรยากาศของความลึกลับไปทั่วสถานที่ และเผยแพร่ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ในหนังสือพิมพ์ และต่อมาก็ทางอินเทอร์เน็ต และนี่ไงล่ะ ความผิดปกติที่สมบูรณ์แบบเกิดขึ้นแล้ว ที่จริงแล้วมันไม่ใช่อะไรเลย นอกไปจากความอยากรู้อยากเห็น เป็นภาพลวงตาที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งจะหลอกตาและประสาทสัมผัสอื่นๆของคุณ อ่าวฮัดสันแคนาดา เอาล่ะ เราได้พูดถึงสถานที่ที่ค่อนข้างคลุมเครือกันไปแล้ว แต่ตอนนี้ถึงเวลาสำหรับของจริง นั่นคือความผิดปกติของอ่าวฮัดสัน นี่อาจเป็นที่เดียวที่มีแรงโน้มถ่วงต่ำกว่าทุกที่ในโลก แม้แต่คนที่ไม่เชื่อก็ยิ้มเยาะไม่ได้ เพราะความแตกต่างถูกวัดด้วยอุปกรณ์ที่มีความแม่นยำ หมายความว่าแรงโน้มถ่วงที่นี่ต่ำเท่ากับเอาเป็นว่าบนดวงจันทร์งั้นเหรอ น่าเสียดายหรือโชคดี ผมยังไม่แน่ใจ ความแตกต่างนั้นแค่เล็กน้อย ค่าที่แน่นอนคือ 0.005% หรือ 1 ใน 200 ของเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าคุณจะพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม แต่คุณไม่รู้สึกหรอก แต่มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าความผิดปกตินี้เกิดขึ้น เนื่องจากแผ่นน้ำแข็งที่ปกคลุมพื้นที่เมื่อประมาณ 10,000 ปีก่อน มันบีบอัดหินมากจนฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่ ทำให้สนามโน้มถ่วงเคลื่อนตัวในอ่าวฮัดสัน แม้ว่าในอนาคตแรงโน้มถ่วงจะกลับสู่สภาวะปกติในบริเวณนี้เช่นกัน งั้นผมก็เต้น moonwalk ไม่ได้นะสิ